ช่วงนี้ก็เป็นช่วงตรุษจีนแล้ว พรุ่งนี้ก็เป็นวันไหว้ละ เดี๋ยวเราไปทำขนมอร่อยๆสำหรับไหว้กันดีกว่านะ อืม เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นอะไร ไป เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปทำขนมอร่อยๆกัน เราไปดูวิธีทำกันเลยดีกว่า เราจะมาทำขนมเทียนไส้เค็มกัน เพราะว่าพรุ่งนี้เราก็ไหว้กันแล้ว วันนี้เราต้องทำ นี่เราก็นวดแป้งก่อนละกัน พอแป้งได้ที่เราก็จะทำไส้ อันนี้ก็ได้ที่ละ แป้งได้ที่มันก็จะมันๆสวยๆหน้าสวยๆอะไรประมาณนี้นะพอแป้งได้ที่
หน้าสวยๆเหมือนเมียไหม อันนี้ไส้อะไรคะพี่
ก็หลังจาก ผัดไส้เสร็จเราก็มาปั้นเป็นลูกนะ เพื่อที่จะเอาไว้เป็นไส้ ขนมเทียน ปั้นก็ เอาใหญ่พอประมาณแล้วแต่เราชอบละกันชอบใส่มากใส่น้อยก็ ไม่ต้องปั้นอะไร กลมมากเอาแค่พอให้มันเป็นก้อนพอ
ขั้นตอนต่อไปก็ถึงการห่อแล้วนะคะ ก็ทำแป้งให้เป็นแบนๆแบบนี้ แล้วก็เอาไส้มาใส่ ใช้ใบตอง ขนาดเล็ก ที่เราทาน้ำมันไว้ แล้วก็เอาใบตองขนาดใหญ่กว่าไว้ด้านนอกนะคะ เราก็ทำให้เป็น กลวยๆแบบนี้ พับใบตองที่ทาน้ำมันลงไปปิดไว้ เพื่อที่ว่าเวลาเรานึ่งแล้วแกะออกมาขนมเขาจะได้ไม่ติด แล้วก็พับด้านข้างเข้าสองข้างเลยค่ะ สวยงามเหมือนหน้าตา
เป็นยังไงกันบ้างครับ วิธีทำขนมเทียน ไม่ยากอย่างที่คิดกันเลยใช่ไหมครับ แต่ ขนมเทียนของเราขั้นเทพครับ อร่อยมาก เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ ลาไปก่อน สวัสดีนะครับ